สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ นึ่งข้าวเสร็จนะคะ แล้วก็ไปเกี่ยวหญ้ามาไว้ให้ตั๊กแตนทางด้านหลังกระท่อมนะคะ เพราะว่าวันนี้พ่อนิ่มก็จะเคลียร์ตรงนั้นนะคะ ตอนนี้เสียงเครื่อง อ่าแต่เช้าเลยนะคะ โอ้ยเมื่อเช้านี้ค่ะ หมอกลงแบบเยอะมากนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาดู นี่หมอกยังติดใบไม้อยู่นะคะ นี่ โอ้สุดยอดเลย ดอกไม้ก็มีแต่น้ำหมอก อันนี้เฟื่องฟ้านะคะ นี่เห็นไหม อันนี้คือหมอกนะคะ ที่จับอยู่ตามดอกไม้ เหมือนจะเป็นหยดน้ำเลยค่ะ นี่ อู้สวยมากค่ะ เช้าๆนะ นี่ แปลงผักก็แดดส่องแล้ว เมื่อวานก็ได้ได้เคลียร์ตรงนี้นะคะ หน้าบ้าน นี่ดวงอาทิตย์ขึ้นสูงแล้ว โอ้โห หนูหวายนะคะ ไปฝิงแดดซะแล้ว นี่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  ใครมาก็เห่าหมดเลยนะคะนั่น นี่ผักของเราก็เริ่มเขียวงาม เมื่อวานนี้ก็เก็บไปกินอยู่นะคะ อันนี้ ลูกชายก็เอาอะไรมาปลูกเมื่อวานนี่ อันนี้เขาเรียกว่าผักชีใบเลื่อยนะคะ เดี๋ยวก็ติดแล้ว อันนี้มะเขือนะคะ เริ่มเขียวงามละ นี่ อันนี้ก็เอาไว้ให้ตั๊กแตนก่อน เดี๋ยวค่อยตัดออกให้หมด โอ้ วันนี้หมอกลงเยอะ เออ นี่นะคะ แปลงผัก ยังไม่ทันได้ให้น้ำนะคะ เช้านี้ เดี๋ยวรอแดดส่องก็คิดว่าน่าจะออกแล้วล่ะค่ะน้ำ อันนี้ก็จะเป็นหอมนะคะ หอมแบ่ง หอมบัวนะคะ อันนั้นจะเป็นผักกาดซอยนะคะกำลังโตแล้วค่ะ โตวันโตคืนเลย นี่ ต่อไปก็ไม่ต้องซื้อนะคะ กระเทียมยังไม่ได้ปลูกลองดูนะคะ กระเทียม ถ้าปลูกก็คิดว่าน่าจะได้ผลเหมือนกัน เราก็กินหางเอา กินใบนั่นแหละนะคะ แต่ถ้าเราดูแลดีๆก็โอ้โห ได้ ได้หัวผักแบบเยอะเลยนะคะ หอมที่เป็นหัวนั่นแหละนะคะ นี่ตรงนู้นก็หว่านไว้แล้วค่ะ แต่ไม่ได้เอาฟางมากบไว้เลย เห็นชัดนะคะมองไป ก็เหลือตรงนี้แหละที่ยังมองไม่ค่อยชัดนะคะเพราะว่ามันยังบังอยู่ แต่เราก็เอาไว้ให้ตั๊กแตนก่อน นี่เมื่อวานนี้ก็ เดี๋ยวจะไปซื้อ ไม้กวาดนะคะทางมะพร้าวมาไว้อยู่เพื่อกวาด แล้วก็ทำความสะอาดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไปดูพ่อนิ่มด้านหลังกระท่อมก่อน ว่าไปถึงไหนแล้ว วันนี้น่าจะเป็นวันเสาร์นะคะ วันนี้วันเสาร์หยุดเนาะไม่ได้ไปโรงเรียน อันนี้ก็งามนะคะโอ้นู่นอยู่บนหลังคานู่นนะคะ มันเลื้อยขึ้นไปบนหลังคา ก็สวยเดี๋ยวมันก็แตกหมดเลยแหละนะคะเป็นเครือ นี่ดอกไม้หุ่นพ่อนิ่มก็อยู่ตรงขอบสระแล้วนะคะตอนนี้ อันนี้แหละยังไม่ได้หาไม้มาเสียบขึ้นอยู่ มันเลื้อยไปตามดินนะคะเป็นช่อแบบยาวเลยค่ะ โอ้ยงามนะคะช่วงหน้าหนาวเฟื่องฟ้าจะสวยมาก อันนี้ก็เป็นข่านะคะ เป็นข่า นู่นไปเลาะคันตรงนู้นแล้วค่ะ คุณแม่ก็เกี่ยวเอาไว้แล้วนะคะนี่ เมื่อกี้นี่กลัวไฟไม่มอดเพราะว่าค้างเอ่อ มวยข้าวไว้อยู่ก็เลยวิ่งไป ใส่ข้าวนะคะตรงนี้ก็มีนะคะเฟื่องฟ้ามีทุกจุดเลย อุ้ยอันนี้เป็นดอกสีอะไรเนาะนี่ เอาต้นรวงผึ้งของเราก็งามอยู่นะคะเนี่ย นี่ใหญ่แล้วนะคะ มีสองต้นนะคะรวงผึ้ง อันนี้ก็หักแล้วด้อนี่ ทุเรียนของคุณแม่นี่ ป้าจะได้เอาออกแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวจะทำหลังคาให้ใหม่เพราะว่ามันจะหักแล้วนี่ โดนอีพ่อ ตัดหญ้าไปเมื่อกี้ก็หักแล้วนะนี่ ให้เขาแย่งกันขึ้นนะคะใหญ่แล้วด้วยทุเรียนนี่นี่งามอยู่ด้วยค่ะ เดี๋ยวจะไปหาหลักมาใหม่เพราะว่าตัดไว้หลายอยู่ ไม้ไผ่นะคะในสวน โอ้ หมอกลง แต่เช้านู่นอีพ่อนะคะรีบๆอยู่ คันสะขอบสระนะคะอันนี้ก็ได้ครึ่งเดียวนะคะนี่ อันนั้นก็ ต้องค่อยๆทำนะฝั่งนู้นคุณแม่ก็เกี่ยวให้แล้วค่ะเมื่อเช้าดึกเลยเพราะว่า กลัวจะตัดท่อนะคะ กลัวจะตัดท่อ นู่นนะคะ โอ้ เริ่มงามแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็ค่อยเกี่ยวออกนะคะนี่ แถวต้นไม้ก็เอาเข้าไม่ได้อันนี้ไม่รู้จะโตหรือเปล่าเพราะว่า อยู่ ใต้ต้นส้มมอนะคะนี่ เอฟ ซี ต้นส้มมอยักษ์ใหญ่ อันนี้ใบเขาเริ่มงามแล้วนะตอนที่แรกๆนะว่าจะตายแล้ว เริ่มสวยแล้วต้นไม้ใหญ่ต้องอนุรักษ์ไว้เป็นร่มเป็นเงา นี่ ก้อนนี้ก็คงไปเอามีดนะคะ มาตัดออกก่อน เพราะว่ามันใหญ่เหลือเกินนะคะ อันนี้เป็นหญ้าเนเปียปักช่องหนึ่งนะคะ อู้ท่วมหัวยืนมือเลย เขียดน้อยก็น่าจะเยอะค่ะ นู่นนะคะพ่อนิ่มก็อยู่ตรง ขอบสระนู่นแหละนะคะ ได้เวลาลุยสักที ตัดไปน้ำมันใกล้จะหมดแล้ว น่าจะได้ไปหาซื้อมาไว้อีกวันนี้ก็ ยังสวนไผ่ตรงนู้นเผื่อน้องอั๋นจะช่วยวันนี้วันเสาร์ อันนี้แบบช่อๆเลยนะคะ อันนี้บอกไม่ถูกนะ น้องก็จะมีหลายแบบมากเลยนะคะเฟื่องฟ้า ว้าวสวยมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวคุณแม่ก็จะไปเอาเกี่ยวนะคะมาเกี่ยวออกจากตามต้นมงต้นไม้ต่างๆ เพราะว่าถ้าตัดเดี๋ยวมันก็โดน นี่ ฝั่งนี้นี่หญ้าแล้วก็มีขนุนแล้วก็ตรงนี้ก็มีนะคะนี่ ขนุนตรงนี้นะอยู่ประมาณสักสามสี่ต้นนะคะ ปลูกพร้อมกันแต่ต้นใกล้ๆบ้านจะได้กินลูกเรียบร้อยนะคะมะพร้าวก็งามอยู่นี่ โอ้ แต่อันไหนที่อยู่ใกล้คนนี่เขาชอบงามเนอะ เอฟ ซี เห็นไหมตรงข้างหลังกระท่อมนะโอ้ยงามมาก อันนี้ก็เดี๋ยวเราให้มันแห้งนะคะแล้วกวาดเอาใบไม้ใบตอง เข้าไปใส่ตรงต้นไม้ให้มันชุ่มจริงๆฟางเราก็มีค่ะ เดี๋ยวเราก็ให้น้ำเดี๋ยวก็มาขุดนะคะทำแปลงผักด้านหลังอีกก็ได้ค่ะปลูกพริกปลูกมะเขือได้หมดเลย ขอให้เราขยัน โอ้งามแล้วนะคะเนี่ย เหลือฝั่งทางด้านนู้นถ้าเราจะตัดก็ได้ให้มันขึ้นใหม่นะคะหญ้า ให้ตั๊กแตน นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้าค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ